สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมกันหำเอ้ย ไม่ใช่ Gunnheim มั้ง อ่านไม่ออกอะ่ะ เออ ก็โอเคค่ะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวยิงๆนะคะ เกมนี้อยู่ใน Steam นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวเกมจะเป็นยังไงเนาะ โอเค clean lobby นะคะ ก็กด E นะคะ เพื่อมีตัวละครนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรายังไม่ปลดล็อกตัวละครนะคะ ก็ได้ตัวเดียว ก็กดอีกรอบนะคะ เพื่อ ready นั่นเอง เดี๋ยวก็จะไปเริ่มเกมกันเลย เห็นไหม มาแล้ว เย้ ก็เป็นแนวยิงปืนนะคะ นี่น้องคนไหนชอบนะ แต่ว่าเป็น อ่า สอง ดี นะ วู้ ฉันบอกเลยว่าฉันยิงปืนเก่งมาก เอ้ย ไอตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือมนุษย์หมาป่าหรือเปล่า เดินดีๆนะคะ เดินดีๆนะคะ โอ้โห ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ โอเค โอเค เคลียร์ อู้ ยิงแบบเลือดกระสาดเลยอะ เลือดกระสาด เลือด เลือดกระเด็น อุ้ย ใช้ภาษาเธอนี่แบบ ตรงนี้ระวังด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าตกลงไปตายได้นะคะ เดินดีๆนะคะ เดินดีๆ ใช้สองเท้า เดินอย่างดีๆนะ โอ้ยมันจะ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 ใจเย็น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  ฉันจะไม่ตกนะ ฉันตกทีฉันจะตายนะคะ เกมนี้ก็สามารถ co-op กับเพื่อนได้นะคะ ถ้า ถ้าเกิดแบบใครมีเกมนี้นะคะ ก็มาเล่นกันได้นะจ๊ะ โอ้โห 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 เราต้องหลบเขาแล้ว เดี๋ยวเราตาย ตายทีเราไม่มีใครชุบนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนใช่ป่ะ เราจะสามารถชุบกันได้เนาะ อุ้ยแค่ขวัญจะตายแล้วว่ะ แม่งโหดจังวะ ไอ้ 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 จะตู้ โอ้โห โอ้โห ต้องหลบมันอ่ะ โอ้โห อย่านะ อย่านะ ฉันจะตายแล้ว อุ้ย รอดพ้นค่ะ โอเค เราจะทำยังไงให้เลือดเพิ่มอ่ะ ฉันไม่รู้นะเนี่ย วู้ มาแล้วค่ะ มา มาแล้วค่ะ มา โอ้โห โอ้โห อ้ายไม่นะ ฉันโดนสะกิดทีเดียวฉันก็ตายแล้วนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เพิ่งมารุมฉันนะ ฉันมีคนเดียว ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เพิ่มหัวใจยังไงอะ ไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่เดินเหรอ มันให้เรายิงเหรอ โอเคค่ะ ยิงมันตายไปแล้ว โอ้โห นี่มาเป็นดงเลยค่ะ ขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก็บหัวใจตรงไหน อ้า โอเค ยิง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  อ้า อย่าเข้ามา อย่า อย่านะ อย่านะ ฉันมีปืน เห็นไหม ปืนฉัน ใหญ่ด้วย ว้าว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  ตายไปซะ เฮ้ย เราตัวนี้ อุ้ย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  หรือตัวหนึ่งนะคะ ยืนรออะไรอยู่เหรอ <laughs> มา เย้ ผ่านด่าน วู้ victory โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ level up แล้ว เลเวลห้าเลย ด่านต่อไปนะ จะโหดขนาดไหน <laughs> มา วู้โอ้โหตัวนี้มันสามารถโอ้โหยิงปืนหาเราได้นะคะเราต้องยิงมันให้ตายเราต้องยิงมันให้ตายนั่นแหละโอ้นี่เราสามารถเก็บปืนได้นะปืนมันจะเทพขึ้นนะลองดูปุ้ง โอ้โหเดี๋ยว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  งั้นฉันจะเข้าไปยิงใกล้ๆเธอจะได้เอ้ามันไม่กระจายหูกระเด็นกลับด้วย ดีจริงๆอืม อืมตายไปซะ โอ้โห สะดวกสบายไร้ทิฏฐิอู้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 ไอ้ตก ไม่ ฉันพลาดตกได้ยังไร เอาใหม่ค่ะโห ตกน้ำเฉยเลยอ่ะปืนมันเด้งนะต้องระวังนิดนึงนะคะปืนแบบว่าปืนมันดีมากปืนมันเด้ง <laughs> อย่าไปยิงฉันนะ ฉันบอกแล้วเออฉันบอกแล้วว่าฉันแม่นปืนมากเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่พี่พี่ใจเย็นพี่โอเคเดี้ยง ไอ้พวกนี้ยิงยิงยังไม่ถึงอ่ะต้องอ้าวตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ้าลบลบลบ โอ้โหโอ้โหมันมันมันโดนเราหมดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงให้มันตายก่อนไหมอ่ะเอ้ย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 เดี๋ยวฉันตายนะ Game over <laughs> เอออยากหาเพื่อนเล่นจังเลยมีใครมีบ้างไหมเนี่ยเกมเนี้ยมีแล้วบอกเขานะมาเล่นกันสนุกดียิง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 เขาชอบ อ่า อู้ยดูดูดู ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งมาหาฉันนะ ยังไม่พร้อมเลยน่ะ ต้องยิงมันให้ตายก่อนเว้ยเออจริงไม่งั้นมันจะยิงหาเราตลอด โอ้โหใช้ลูกหลบพิฆาต หลบหลบเอ้ยโดนหรือเปล่าไม่รู้หยับหน้าไปอีกนิดอู้จะโดนเต็มเต็มเลยค่ะเต็มเต็มหน้าฉันเลยนั่นแหละ โดนสิตายตายโอ้โห game over มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเนี่ยคะ โอเค ผมจะสู้ต่อไป ผมจะสู้ต่อไป ผมเนี่ยเป็นตัวโหดเลยนะ โอ้ยนี่แหละผมได้ปืนเทพแล้ว เนี่ยผมขอบคุณมากนะครับที่ drop ปืนมาให้ผมนะฮะ ตอนนี้นะผมกำลังจะมาเก็บปืนใหม่นะโอ้โหนี่ผมชอบมากเลยยิงทีเดียวตุ้มตามตุ้มตามแน่นอน ปุ๊ดลงยังวะอู้ กระเด็นเลยค่ะ แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวแต่ว่ากำจัดหมดเลยเว้ยโอ้โหตอนนี้ผมนี่ไร้แบบว่าเส้นน้ำแล้วเนี่ยผมเดินอย่างสบายเดินดีๆนะคะระวังตกน้ำนะคะ <laughs> โอเคผมไร้เส้นน้ำแล้วผมจะเดินไปอย่างสะดวกสบายนะโอ้โห ตายกันหมดเลยนะโอ้โหมาตายถึงตรงนี้กันเลยทีเดียวนะ โอเคโอ้ยสบายอ่ะแล้วก็แค่แบบมายิงตัวที่จะเดินเข้ามาหาเรานิดหน่อย ในตัวเส้นหนามมันตายไปหมดแล้วสบายเดินดีๆนะคะระวังตกน้ำตายนะคะ โอเคผ่านด่านวู้ฮู้ victory เย้ <laughs> ปืนนั้นช่วยชีวิตไปแท้ๆเลยเนี่ย ปืนโหดโหด ปาลองเล่นไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันปลดล็อกแล้วจะได้ตัวละครอื่นเพิ่มมากขึ้นเยอะอีกไหมอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ขวัญเคยเล่นมาถึงด่านนี้แล้วนะ อันนี้นะคะ ก็เป็นระเบิดที่สามารถยิงปุ๊บโดนก็จะระเบิดปั้งตุ้มตามเลย ซึ่งมันจะดีมาก เราจะเกี่ยระเบิดไปหาพวกมัน ไม่รู้พวกมันอยู่ไหน อู้หูอยู่ข้างหลังขวัญเอง ก็จัดการยิงระเบิด โอ้ยยิงไม่โดน ว้ายอย่าตามฉัน ดูสิ มันมากันเป็นพวนเลย เดี๋ยวฉันจะล่อไปที่ระเบิดกันนะ มานี่สิ เดินตามฉันมานะ ฉันมีอะไรเป็นลูกใหญ่ๆมาฝากพวกแก <laughs> ยิงโดนตัวเองตายนะ เมื่อกี้นี่แบบอะไรอะขวัญ เธอเล่นอะไรของเธอ โอ้ยต้องมีหลายคนมาช่วยกันแล้วแหละ ถ้ามีหลายคนมาช่วยกันก็จะได้สบายขึ้นนะคะ อันนี้เล่นคนเดียวก็จะลำบากนิดนึง โอเค เดี๋ยวขวัญจะกระจายไปก่อนนะ มันมาตรงไหนเราจะยิงให้โดนมัน มันยังไม่ออกมาเลยเนี่ย ออกมาแล้ว วู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็น บอกว่าใจเย็น โอ้โหแล้วลูกนู้นอยู่ตรงนู้นแน่ เออหือ เออหือจะโดนลุมแล้วค่ะ อ้าก้าอย่ากินตูดหนูเลย มานี่มานี่มานี่ โอ้โหโอ้โหอ๋อตัวนี้มันมีระเบิดอยู่ที่หลัง โอ้ยไม่ได้มอง ตายแล้ว เอาใหม่ค่ะหืม <laughs> ด่านนี้เหมือนจะยากเลยเนี่ย โอเคตอนนั้นมันมีระเบิด เราต้องแบบยิงไกลๆเลยอะ โอเคโอเค ไปกระจายไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวมันก็โผล่มาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมาเยอะขนาดนี้ ไม่ดี โอ้โหโดนตัวเองตายด้วย <laughs> อุ้ย แสดงว่าต้องอยู่ไกลระเบิดมากๆเลย เพื่อไม่ให้มันระเบิดโดนตัวเองนะคะ โอ้ย โอเค ถ้าจะไม่ปลอดภัยแล้วแหละฮะ ผมรู้สึกว่าผมจะเริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะครับเนี่ย KNcrazy ครับมาช่วยผมหน่อยสิครับ ผมไม่อยากตายเลยอะครับ โอเคค่ะ โอ้โหโหขวัญว่ามันก็ยากว่ะ โอ้ย ว้า อย่าทำไมหนูอย่าอุ๊ลืม หาตอนนี้มีระเบิด ทำไมทำไมทำไม โอเค คราวนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะฮะ ผมจะแบบว่าสู้แบบสุดสีฝีมือ สุดสีฝีมือของผมเลย ผมจะสู้อย่างจริงจัง ไม่จริงโจ้นะครับ โอเค เราจะเคลียร์สามตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ โอเค ไม่รู้โดนหรือเปล่า เมื่อกี้ขวัญยิงไปไม่โดนเลย หลบก่อนปั๊บ อุ้ยอุ้ย ไอตัวนี้อย่าเข้ามาสิ ไอตัวมีระเบิดเดี๋ยวฉันจะยิงพลาดไปโดนแกแล้วมันจะระเบิดโดนฉันไม่ดีเลย อุ้ย อุ้ยหลังหลังหลัง ระเบิดระเบิดไอ้โอเคโอเคอุ้ยเคลียร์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  โอ้ยฉันรู้สึกแบบว่าตะตุ่มตกลงไปแล้วไม่ใช่หัวใจตกลงไปที่ตะตุ่มแล้วนะโอเคตรงนี้นะคะเราก็ยิงมันได้เรื่อยๆนะคะโอเคมันมาอีกแล้วมันมาประกบหลังหน้าเลยอ่ะ มีปืนใหม่ๆมาเสนอฉันไหมเนี่ย อุ้ยจะจะอ้ายตัวนี้มันจะยิงโดนเราได้เราต้องหลบแบบมีทริคกติกมีเทคติกระวังจะตกน้ำนะคะเดินดีๆนะคะโอเคตายแล้วหู ปืนใหม่นะครับปืนใหม่ค่ะ ปืนนี้ค่ะ ระเบิดตุ้มตามค่ะนี่เลยค่ะอุ้ยไม่โดนอ่ะนี่เลยค่ะโอ้โหอย่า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 ไล่ฉันตกน้ำนะไม่ไม่ไม่ไอพวกมีดาบโอ้โหมันมีดาบอ่ะ โอ้ยเหมือนนี้เสือปลาจระเข้เลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นโหเยอะไปไหม พี่พี่ขาพี่ขาระวังค่ะพี่พี่ขาระวังค่ะ แป๊บนึงพี่หนูขอเก็บปืนก่อนพี่โอเคพี่พร้อมรบ <laughs> ได้ปืนด้วยได้ปืนด้วย โอเคเอาดีเอาดี <laughs> ชอบปืนเนี้ยมันกระจายมากอะ่ะเออ แต่แบบถ้าตัวเดียวไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่โอเคต้องร่อนมา นี่แน่อ๋อฮ่อฮ่อเรียบร้อย ฝั่งนี้มีอะไรให้เราเก็บไหม โอ้ยมันเป็นประตูเมือง อ้ายเอาไปกินนะระเบิด <laughs> อ๋อยังเหลืออีก ฉันว่าเธอเอาไปกินน่าจะอร่อยดีนะ ว้าเอาไปกินอร่อยอร่อย อร่อยอืมตัวแกตัวเดียวนี่ ไม่แน่ใจว่าต้องเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันละกันค่ะอาจจะโอ้โหอ้อม ว้า ใจเย็นพี่ใจเย็นต้องเข้าไปใกล้ๆนะคะแล้วก็ยิงโอ้โหโดนเต็มๆนะคะเมื่อกี้สองลูกนะระเบิด <laughs> โอ้ยกระสุนปืนลบอืมอืมตายไปหนึ่งตัวเอ้ย อีกตัวสิตาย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 โอเคเรียบร้อย <laughs> หมดสิ้นน้ำแล้วล่ะเรา ว้าย มีข้างหลังอีกว้า โอเคหลบหลบแป๊บหลบแป๊บ หลบหลังหินแป๊บโอ้โหโอ้โหวิ่งมาทำไมกันรวดเร็ว มาทำไมกันเยอะแยะฮะ ให้ฉันตั้งตัวกันได้ไหมฉันเล่นคนเดียวนะใจเย็นๆสิ ระเบิดนะคะระเบิดอืมเอาไปโอ้โหตัวนี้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  อู้จิ๊กจิ๊กจิ๊กอุ้ย พูดเลยว่าไม่ชินโอ้โหโหโหโอ้ยอ้า ฉันตายนะ โอ้ยเล่นยากเนี่ยด่านนี้เนี่ยต้องมีผู้ช่วยแล้วแหละ เล่นยากจริงจัง ฮึบ นี่นะผมจะกระจายระเบิดก่อนนะครับ โอเคครับ มันมาแล้วครับยิงสิครับรออะไรครับ ยิงฮะเยอะไปแล้วฮะเยอะไปแล้วฮะ เยอะไปแล้ว เฮ้ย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 ตัวโตไอตัวโตไอตัวโตเละ เละไปเลยตัวโตอ่ะ โอเคค่ะ ลืมลืมลืมอย่าอย่ายิงมันต้องไปยิงมันไกลๆ เดี๋ยวระเบิดจะโดนเราวิ่งหลบมันแป๊บ แค่นี้มันจะโดนแล้วปะวะ ปุ้งอะเถอะเกือบตกแล้วไหมคะ เกือบตกแล้วแล้วไหมล่ะค่ะ โอเคค่ะตรงนี้เราต้องยิงระเบิดตรงนี้ให้แตกให้ได้โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ไหว โอ้ยลูกระเบิดเราตกลงไปข้างล่างแล้วยิงตัวนี้ก่อนเลยมันถือดาบว้าว ได้ปืนมาใหม่อ่ะ <laughs> ปืนเรเซอร์เปล่าอันเนี้ยแบบจิ้วจิ้วอ่ะสีฟ้าๆใช่ไหม จิ้วจริงด้วยจริงด้วยแต่ต้องอยู่ใกล้ๆ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปล่อมันมาโดนระเบิดเออ นี้ดีกว่า โอ้ยไม่น่าได้ว่ะ โอเคโอ้โหไม่โดนอะไรเลย ระเบิดแม่ม จิ้วจิ้วโอ้ยจิ้ว จิ้วจิ้ว ปืนฉันจะหมดแล้วนะฉันขอยิงไอ้สองตัวนี้ก่อนฉันรู้สึกรำคาญมันมากมันชอบยิงกับปืนใส่ฉันโอเคปืนแรงมากพูดเลย เฮ้ยหมดปืนแล้วหุ้ยได้ปืนใหม่แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บนะคะ นิดนึงนะฮะ โอ้โหโอ้โหผมคุณจะรีบบุกผมทำไมคะเนี่ย ผมจะติดแล้วฮะผมจะติดโอ้โหเยอะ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 ว้า อะไรกันเนี่ยมาประชุมนุมอะไรกัน ชุมนุมอะไรกันเยอะแยะแป๊บนึงแป๊บนึง เออฉันขอเก็บตรงนี้ก่อนได้ปะล่ะ โอ้โห โอ้โหฉันตายไหมเนี่ยโอเค เมื่อกี้ปืนลั่นอ่ะเคยรู้จักไหมปืนลั่น <laughs> ปืนลั่นนี่แบบกระเด็นเลย โอเคค่ะ ตรงนี้ปลอดภัยหายห่วงโอ้ยนี่ต้องต้องยิงดีๆต้องยิงดีๆโอ้โหเรามาถึงถิ่นมันขนาดนี้อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โอ้ตะตะตะไม่เป็นไรฉันตาย <laughs> โอเคนะคะสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็สนุกดีนะคะแต่ว่าต้องมีเพื่อนอ่ะขวัญว่าด่านนี้มันยากอะ อืมโอเคนะคะเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ